คั่วเม็ดมะขามไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเปลือกมันจะหลุดออกจากกัน เมื่อคั่วเม็ดมะขามได้ที่แล้วนะคะ รู้สึกว่าเปลือกมันเทาะออกจาก เยื่อด้านในนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งแล้วค่อยแกะเปลือกสีดำนี่ออก นะคะ จากนั้นก็ นำเม็ดมะขามที่เราคั่วได้ที่แล้วนะคะ ใส่ลงไปในครก แล้วก็ใช้ สาก กระเบือนะคะ วนให้เปลือกมันหลุดออกเห็นไหมคะ เห็นไหมเราจะได้แบบนี้ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแยกระหว่างเปลือกกับเม็ดมะขามออกจากกัน จากนั้นเรามา ทำให้เปลือกที่มันเป็นผงๆแยกออกจากเม็ดมะขามนะคะ นะคะ ทำแบบนี้นะคะ จนกว่าเปลือกมันจะแยกออกจากเม็ดมะขามเห็นไหมคะ บ้านเราเรียกว่าการขวัด นี่ครูใช้ให้แม่ทำให้นะคะ ถ้าใครทำไม่เป็นก็ให้แม่ทำให้นะคะที่บ้าน อันนี้เป็นวิธีการแบบโบราณนะคะ เราไม่ต้องมานั่งเลือกอยู่ เราใช้วิธีการขวัด อันนี้เม็ดมะขามนะคะ หลังจากที่เราเอาเปลือกมันออกแล้ว มันก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ จากนั้นเราเอาหม้อไปต้มน้ำนะคะ เอาน้ำสะอาดใส่ในหม้อพอประมาณนะคะ ถ้าเม็ดมะขามประมาณ2กรัมก็ใส่น้ำประมาณ1นิ้วชี้ ทีนี้เริ่มเคี่ยวเม็ดมะขามนะคะ นักเรียน
ต้มอย่างเงี้ย
เคี่ยวจนกว่า เม็ดมะขามจะเหมือนเราต้มถั่วเขียวนะ
นี่มันผลนะ
ถ้าใช้เตาถ่านได้ก็จะดีนะคะ เพราะเราใช้เวลานาน เห็นไหม เมื่อต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จะรู้สึกว่าเม็ดมะขามจะนิ่ม ใช้ช้อนสับดูหรือใช้มีดสับดูก็ได้นะคะ จะนิ่มจากนั้นเราก็นำขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปปั่นนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ใส่ในโถปั่นได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็นำมาเทใส่หม้ออีกครั้งนึงค่ะ เทลงไปเลย เคี่ยวอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นใช้ผ้าขาวม้าหรือผ้าอะไรก็ได้ที่มีแล้วก็ กรองนะคะ แล้วบีบเอาเฉพาะที่น้ำ ถ้าเราทำเหลวมากเวลาเราทารองพื้นบนไม้กระดาน มันจะทาไม่ค่อยติด เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะทำให้มัน เข้มๆ เข้มๆหน่อย ข้นเข้มข้นหน่อย ดินสอพองที่แช่น้ำไว้นะคะ เทน้ำทิ้ง หมดเลยนะคะ กวาดให้หมดเลย ผสมลงไปใน มะขามที่เราน้ำ มะขามที่เรากรองแล้วนะคะ จากนั้นใช้มือคนให้ทั่วเลยค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ